สวัสดีจ้าทุกคน
โอ้ย บทตอนนี้ดีมาก
จริง ทำเหมือนมาหลอกกูอีกดอก
ทำครบทุกมุมมองนี่ว่าครบทุกมุมมองเลย
อืม จริง
ของอุตสาหกรรมนี้แล้วแบบการที่ไอดอลคนหนึ่งมีแฟนเลย
ใช่ เป็นการตีแผ่มาก
ครบแบบสรุปเลยแบบจบจึ้งเลย ไอเรื่องสิ่งที่แกไม่ว่าทุกคนเดาได้เดาไม่ได้ยาก
ๆอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตทุกคน
ที่มันต้อง ยอมเสียอะไรบางอย่าง
เพราะว่าโลกไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้นอันนี้ชอบประโยคนี้มากเลยนะ
ใช่ใช่
ต่อให้จะไม่ได้เป็นไอดอลโลกก็ไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้นจริง
ใช่ทุกอย่างแหละทุกคน
ๆคือแบบ แฟนคลับก็จะมองมุมนึงไอดอลก็จะมองมุมนึง
มามุมหนึ่ง
บ้านเบสจะมองมุมนึง
หนึ่งตัว
ผู้ผลิตมองมุมนึงเจ้าของแฟนเขาทุกคนมีมุมมองของตัวเองทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้ถูกต้อง
เรา คนมอง ใช่ อืม
เรา รักเขาเขาก็ต้องไม่มีใครสิหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ต้อง ไปสิ ยืนคนละจุดอะทุกคน
ใช่พอมันยืนคนละจุดแล้วก็มีประสบการณ์ความรักหรือ
กระบวนการการคิดที่ไม่เหมือนกัน
จริงวัยวุฒิคุณวุฒิทุกอย่างในชีวิตไม่เท่ากันไม่มีทางที่จะ
มองตรง
มองเรื่องเดียวกันเป็น
เป็นเหมือนกัน 100%
เรื่องเดียวกัน ได้ 100%ใช่
ทุกคน ทุกคนมันมีความคิดที่แตกต่างทุกคน
เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบบทมากเลยอะว่าแบบมันสามารถทำให้ไม่ว่ายูจะอยู่ใน situation ไหนของสถานการณ์นี้อะมีตัวแทนของเรื่องนั้นๆ ให้คุณเห็นแล้วว่ามันจะส่งผลเอฟเฟกต์ยังไงแล้วมันสร้าง
นะครับ
trauma ให้คนกลุ่มไหนบ้าง
กฎหมายบ้าง
ในกรณีที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นซึ่งเราว่าเขาเล่าได้ครบมาก
ใช่ ถูก
แฟนคลับจะเสียใจ
มันเบสจะ
ความรักจะพังสลายกลุ่มเพื่อนจะต้องแข็งแกร่งมากๆค่ายจะเอามาต่อรอง
สลาย แก่ง มาลอง
ทุกอย่างอ่ะมันจะ เกิดขึ้นพร้อมๆกันและเป็นเอฟเฟกต์ที่รุนแรงมากซึ่ง
ใช่มันคือ
มันเป็นเรื่องจริงมากมึงว่าเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาต่อให้เรา defend ไปอีก3วันก็ไม่มีทางที่คนจะเข้าใจเรา
อืม มัน มันเสียงส่วนน้อยอ่ะ
เท่ากับคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ day one แล้วเขา get อะ
ถูก จริง
อย่างที่บอกยกตัวอย่างง่ายๆเคสเราเลย
อืม
ไม่มีทางที่คนที่ฟังและตัดสินเราไปแล้วจะเข้าใจเราได้หลังจากนั้นต่อให้จะพูดอีก18รอบ20 รอบ
ในสิ่งที่พูด ถูกจ้ะ
คิดออกปะเพราะว่าเขาเชื่อในมุมมองความคิดของตัวเองเหมือนที่เราเชื่อในมุมมองความคิดของเรา
ว่าเขาถูก มองความคิดของเรา
ต่างคนต่างมีมุมมองที่มันไม่ตรงกันเราอาจจะมองว่าเคสนี้แบบน่าสงสารมากมึงแบบสุดๆแหละแบบไอดอลทุกคนสมควรมีแฟนทุกคนสมควรคู่ควรกับความรักที่ดี
ถูก มาก มัน ควรมีความรัก แต่บางมุม
แต่บางมุมในวันหนึ่งที่
คน
เราแบบรักเขาแล้วมีเขาเป็นตัวยึดเหนี่ยวอ่ะ
เนี่ย คนนั้นก็อาจจะเป็น
ก็อาจจะมีความคิด
ที่แตกต่างออกไป
ที่แบบแตกต่างออกไปจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันไปจัดความคิดของใครไม่ได้อะแต่ว่า
จริง
เราว่ามันเนี่ยแหละสิ่งที่บทเรื่องนี้สอนทุกคนเลยคือทุกๆเรื่องที่เราเห็นฉากหน้ากับฉากหลังมีเบื้องหลังที่
มันมีหลัง แตกต่างกันมาก
ทุกข์ทรมาน
ใช่
ซ่อนอยู่เสมอ
คือ
ไม่มีอะไรง่ายอย่างที่คิด
ต่อหน้าที่เธอเห็นนะมันไม่ได้
เขายิ้มเขาอะไรเขาไม่ได้มีความสุขทุกๆเรื่อง
ใช่
หรอกแล้วก็
จริง
การที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะอ่ะมันจะถูก judge และถูกแบบ defend ตลอดเวลาแบบ
ตีค่า
ขนาดเราไปช่อง reaction อะเรายังคิดออกไหม
หลากหลายทาง ใช่ โดนโดนบ้างเลยทุกคน
แล้วแบบคนที่สมมติว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยจริงอยู่ว่าเขาอยู่ในแสงแต่มันไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องยืนนิ่งเพื่อให้ทุกคนมารอแทง
ทุกคนแบบ ใช่ใช่ใช่
เขาแล้วเขาจะไม่เจ็บ
ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์แทงเขาไหมใช่เว้ยแต่
ใช่
มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เจ็บเขาจะไม่รู้สึกหรือเขาจะไม่เสียใจ
อืม จริง
ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าขมวดได้เลยจากการดู EP นี้คือบทดีมากบทกลมมากแล้วก็
ดีมาก
มันสามารถทำให้หลายๆคนน่าจะมีสติขึ้นได้
ใช่ในการ
มากๆสำหรับความรู้สึกเรานะ
จริงในการใช้ชีวิตหรือการ support ตัวศิลปินเอยอะไรเอยทุกคนเสริมจากพี่อ้อมนั่นแหละอย่างที่พี่อ้อมบอกแหละเขาอยู่ตรงกลางแสงก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไปทิ่มแทงเขาได้
จริง
มันชีวิตใครมันก็ชีวิตมันแหละทุกคนมันเป็นการตีแผ่มุมมองคือเราก็เลิกใช้คำนี้นะว่าที่แบบว่าก็ศิลปินมันก็ต้องแลกมากับ ความเป็นส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนมันมีสื่อโซเชียลที่มันรวดเร็วทันใจแต่เราไม่สามารถกลั่นกรองได้ขนาดนั้นว่าข่าวที่ เราเสพมาหรืออะไรมามันเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมอะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบกลั่นกรองในการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็เถอะข่าวการเมืองข่าวอะไรก็ตามอยากให้มีการกลั่นกรองไม่ใช่สักแต่แชร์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 
การที่เราจะอินอะไรนี่ว่าแบบเป็นเรื่องปกตินะทุกคนแต่ว่า
ถึงเวลาโพสต์ด่า อืม
เราสามารถพ่นอะไรออกไปก็ได้เว้ยแต่ตราบใดที่เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันจะไปเอฟเฟกต์อะไรกับใครบ้างนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้อง
จริง ใครอ่ะ ควรระวัง
ยอมรับกับสิ่งที่เราพูดไปเหมือนเคสเราเหมือนกันคิดออกปะเราพูดไปเราไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรแต่พอมันส่งผลเอฟเฟกต์มันก็ต้องมาย้อนคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยคำพูดเรา
จริง อืม อืม เราอาจจะแรงไป
มันส่งผลกับหลายๆคนที่เขาตีความได้หลายๆแบบ
อืม
ทุกอย่างมันเป็นเหมือนในเรื่องเลย
จริง
มันสามารถพลิกได้ในแค่ประโยคเดียวทุกคนการเปลี่ยนเกมหรืออะไรก็ตามแต่คือ
ใช่
คนเรามันคล้อยตามกันง่ายเขาถึงบอกว่าบ้านเบสมันมีผลไง
อืม อืมในการยึด
ถูกมันเป็นเหมือนแบบ Key contact ที่จะสื่อสาร ว่าจะเอายังไงกันต่อจะ support หรือไม่
อ่า
support มันถึงมีผลไง
อืม
คนคนหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งนี้แปลกคนก็จะเข้ามาลุมว่าใช่เป็นอย่างนั้นมึงใช่ใช่ใช่แล้วก็เกิดเป็นแรงกระเพื่อมขึ้นมา
ใช่ อืม
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในสถานการณ์ปัจจุบันที่คนเราคล้อยตาม
กระแสโซเชียล
สื่อ กับสื่อโซเชียลและอะไรที่มันเป็นกระแส
ใช่พยายามจะแบบบางคนมันก็ หาแสงให้ตัวเองอ่ะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง
จริงแล้วบางอย่างก็เกิดขึ้นจากแค่คำพูดคำพูดเดียวรูปรูปเดียวซีนซีนเดียว
อืม จริง
แวบเดียวจริงๆแต่ว่ามันสามารถฆ่าชีวิตเขาได้เลยเห็นปะ
จริง
มันส่งผลมากๆแก
มันมีผลกระทบต่อ
มันมีผลกระทบกับ
ใครหลายๆคน
ทุกๆอย่างมากๆคืออย่างที่ไอ้เจ้าใบเฟิร์นเป็นตัวแทนของแฟนคลับที่ถูกต้องมากเลยอะ
อืมจริง
น้องเสียใจเป็นเรื่องปกติน้อง
ปกติอยู่แล้ว
เป๋หรืออะไรเป็นเรื่องปกติ
อืมเรื่องปกติ
แล้วก็จะมักจะมีมุมมองอย่างนั้นจริงๆซึ่งเป็นเรื่องปกติมากทุกคนถ้าเราในวันนี้กับเราในเมื่อแบบ20ปีที่แล้วที่เพิ่งติ่งก็ไม่ใช่คนที่
จริง ปีก่อน ใช่
get เรื่องอย่างนี้หรอก
อืมจริง
ข่าวเด็กก็ร้องไห้เหมือนกันแต่แบบในปัจจุบันคือเรารู้สึกว่าพ
จริง มัน
อโตขึ้นเรื่อยๆแล้วมึงเราเองยังอยากมีความรักที่ดีเลยอะขนาดกูทำงานไม่ได้เหนื่อยขนาดเขานะ
อืมจริง เออ
กูยังรู้สึกว่าแบบจะดีไหมวะ
อยากมาถ้าเรามีความรัก
ถ้าแบบ เราสามารถมีคนที่แชร์ในสิ่งที่เราเหนื่อย
มาก
มากมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่แชร์กับแฟนคลับหรืออะไรแต่มึงมันคนละสถานะคนละ status คนละจุดที่อยู่กันเลย
ๆอืม จริง มันคือ safe zone เราก็อยากบอกอะไร
เราเลยรู้สึกว่าแบบมึงถ้าแฟนคลับคิดเหมือนกับที่ใบเฟิร์นคิดอะว่า เขาจะไม่รักกูแล้วหรือเขาจะเปลี่ยนไปอะไรอะ
เออไม่ผิด
อันเนี้ยไม่ใช่ตั้งแต่ต้นอยู่แหละเพราะว่าเราว่าประโยคที่โป้พูดถูกต้องแบบ
อืม
exactly แบบ 100% มากๆทุกคนว่าแบบ มันจะไม่มีวันเปลี่ยนไปแน่นอน
ใช่เพราะเธอคือส่วนหนึ่ง
มันจะไม่มีวันเปลี่ยนไปแน่นอนเพราะว่าแฟนคลับกับศิลปินเป็นสิ่งที่ต้องคู่กัน
มันคือส่วนหนึ่งของการดำเนินชี่วิต
ใช เขาจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่เขาต้องการแฟนคลับ
อืม
เขาไม่สามารถร้องเพลงโดยที่ไม่มีคนฟังได้ทุกคนเพราะฉะนั้นคือมันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันมันคือ action เท่ากับ
ใช่ จริง
reaction เพราะฉะนั้นคือมันเป็นเหมือนแบบช้อนกับส้อม
อืม
มึงคิดไปออก
ตะเกียบสองข้าง
มันคือการที่แบบมันต้องมีกันละกัน
ต้องไปคู่กันนะทุกคน
มันเป็นสถานะที่เกิดขึ้นมาเพื่อ มีกันละกันนะ
อืมจริงทุกคนนั่นแหละ
เขากับแฟนเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นเปปเปอร์วงมาไงเขาคือเปปเปอร์
ใช่เออ คนทั่วไป
blah blah เปปเปอร์ลูกของแม่จ๋า
อืม
ที่มีแฟนแต่เปปเปอร์วงมายังต้องการแฟนคลับนั่นแหละ
ครับ ที่เป็นการต่อยอดของเขาไปสู่ตัวศิลปินเนาะ
จริงนี่เลยแบบ หูนี่ชอบจังเขาสามารถแบบตกผลึกมาได้หมดเลยอย่างตอนที่ เจ้านาโนเป็นตัวพูดในฐานะชาวเน็ตอะว่าแบบพี่แล้วถ้าแบบอย่างนี้คือชอบ
อืม แล้ว
dialogue ตรงนั้นมากเลยนะเพราะว่าเขาบทเขาสามารถอุดทุกรูรั่วที่จะมาตีกลับได้หมดเลย
จริง อืม ใช่
เขาแทรกทุกมุมมองที่ไม่ว่าใครจะ
ที่มันจะเกิดขึ้น
ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็แบบ มันเป็นยังไงวะเพราะว่าแบบ
จริงกระแสตอบรับใครจะโดนอะไรมั่ง
จริงอยู่ว่าเวลาที่คนวงในเขาคุยกันใช่ไหมเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเปเปอร์กับพี่แก้มมีความรักที่ดี
อืม แฟนไปรัก
อยากที่จะทำให้คู่นี้มันไปถึงฝั่งฝันแต่ใช่มันมีเอฟเฟกต์แบบ
ใช่ อืม รอบด้าน
อีกเยอะแยะมากมายที่ลำพังแค่คนห้าคนจับมือกัน
มันไม่ไหว
ก็ยังไม่ไหว ก็ยังไม่ไหวทุกคนนั่นแหละเรารู้สึกว่าเราแบบชนะใจมากแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นกับทุกคู่ได้นะเราจะบอกว่า
ใช่จ้า
บางทีมันถ้าเขามีอะไรบางอย่างที่ต้องเลือกแล้วเรารู้สึกว่าเราจะไปฉุดทำให้คนที่เรารัก
มาลง ต่ำลงมันก็คงไม่ใช่
มันจะมีการบอกเลิกที่แปลว่ารักมากอีกเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้จริงๆจริงๆ
จริง ไม่ใช่แค่ศิลปินกับตัวแฟนคลับหรืออะไรนะทุกคนมันเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรต่างๆถ้าส่มมุตินะการทำงานที่บริษัทเดียวกันถ้าเขาให้เลือกระหว่างใครสักคนหนึ่งต้องออกมัน
ใช ถ้ามีการเลิกกันแล้วส่งผลเอฟเฟกต์กับงาน
ใช่
ต้องมีคนลาออกแน่นอนอยู่ไม่ได้
จริงมันจะเป็นการแบบนั้นทุกคนมันก็คือ
แบบนั้นแหละ
เข้าใจพี่แก้มทุกอย่างเลยที่พี่แก้มพูดกับโป้อะแบบ
สงสารมากอะ
เข้าใจมากๆเลยเราแบบแค่
นี่ไม่มีประสบการณ์แบบนั้นหรอกนะเพราะว่าไม่เคย
ใช่ ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
แฟนเป็น nobody มาโดยตลอด
เออมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะทุกคนแต่เราเข้าอก
แต่เราแบบโอ๊ยเข้าใจ
เออเข้าใจ
มึงเข้าใจปะแบบเราเห็นใจ
เข้าใจ feel พี่แก้มมากเห็นใจมากๆแล้วก็ลามไปคิดถึงแหละถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้กับโป้กับเทมมันก็ ยากเหมือนกันแต่นี่ก็มันก็อาจจะมีทาง landing ที่มันดีกว่าพี่แก้มกับเปเปอร์ ถ้าสำหรับเราเนาะ
ยากคูณสองไปเลยเพราะว่าเป็นเพศเดียวกันอีกไหนจะต้อง
อืม
declare เรื่องไม่ใช่ straight อีก
จริง มันยากมากทุกคนเพราะ
แบบมันเหมือนสามชั้นเข้าไปอีกอะเธอมันแบบ
จริงมันเป็นการต้องยอมรับด้วยหนึ่ง
นี่ว่าจริงๆไม่ได้จำเป็นที่ต้อง landing แล้วบอกแฟนคลับนะหมายความว่า
อืม
ThamePo อะ
อืม
จริงๆคือ ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นทุกคนไอดอลมีแฟนแล้วพวกมึงก็ไม่รู้
จริง
เป็นเรื่องปกติซึ่งจริงๆคือการที่จะบอกหรือไม่บอกมันไม่ใช่การทรยศหรือไม่ทรยศนะ
อืมจริง มันคือ
มันคือการที่ก็เป็นอย่างนี้ไง
ใช่ก็อย่างนี้แหละ
คิดออกปะเพราะฉะนั้นคือมันไม่จำเป็นนะเพราะว่าเราว่าถ้ามันหาทาง landing ให้
ยากก็ไม่ต้อง
จริงถ้างั้นก็คือ
ก็ไม่ต้อง
เรายาก
จริง จริงมัน
งั้นต้องเลิกเป็นศิลปินอีกยากมึงอย่าเลยกูว่าหาทางยาก
เออมา มันจะหลายทางไปลอง
กูว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่
อยู่แบบนี้
ประคับประคองกันไปเป็นเหมือน
การ support ซึ่งกันและกันเบื้องหลังไปเนาะ
จริงก็อาจจะเป็นการเติบโตของทั้งสองคน
ใช่แค่อย่ามาเลิกกันเลยเรา
เป็น coming of age ของตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงคือไม่ชอบการเลิกกันด้วยแหละทุกคนอย่างที่เราพูดกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆแหละเราอยากให้ทุกคนได้ความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นการทำงานใน part ไหนของชีวิตเธอก็เถอะ
จริงหรือถ้าเขาจะให้ landing แบบนั้นมันต้องมี timing ของอย่างน้อยแบบ 5 ปี 10 ปีผ่านอะ
ปีใช่ มันต้อง feel นั้นแหละทุกคนก็แค่หวังว่าไม่
มันต้องพาแบบมาไปถึงจุดสูงสุดแล้วแล้วก็
อยากให้มันเกิด
แอปพรูฟทุกอย่างในชีวิตเขาแล้วอะ
เหตุการณ์ ซ้ำๆอะไรแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่า
ไม่มีทางเลยอะที่จะแบบมาบอกตอนนี้แล้วจะเห็นผลในทางที่ดีเพราะว่า
จริง มันยากมาก
สิ่งมันคือด้อมเดียวกัน
อืมแล้วความกลุ่มเดียวกัน
แฟนคลับ กลุ่มเดียวกันความนึกคิดของแฟนคลับทุกกลุ่มเป็นเหมือนกันมันไม่สามารถที่จะแบบ
ใช่
อันนี้ก็เป็นบทเรียนแล้วอะว่าแบบ
มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะแต่พอมันเกิดซ้ำก็นั่นแหละแค่เป็นห่วงแหละทุกคนมันแต่ใน
ใช่
part ศิลปินใน part ของตัวซีรีส์เองกับชีวิตจริงมันก็ feel เดียวกันนี่แหละทุกคนก็นั่นแหละอยากให้ทุกคน เสพข่าวและกรองข่าวที่ดีกว่านี้แบบไม่จำเป็นต้องไปกดดันหรืออะไรกับตัวศิลปินหรือดาราที่เราชอบขนาดนั้นอยากให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปแหละทุกคน
เราว่าไม่ใช่แค่เรื่องแฟนด้วยเนาะหมายถึงทุกๆเรื่องเลย
support ทุกเรื่องเลยทุกคน
ทุกๆเรื่อง
ดราม่าบางเรื่อง
มันไม่มีใครที่
ไร้สาระอะ
ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนนะแต่ถ้ามีคนมาพ่นความ toxic ใส่เราเหมือนที่ขึ้นในเทรนด์ตลอดเวลาแบบนั้นอะ
ใช่ มันเห็นแล้วมันก็เหนื่อยเออมันเห็นแล้วมันเหนื่อยมันท้อ
มันก็ทรมานทุกคน เออ
คือ
มันก็จะเป็นแผล
จริงบางท
คนเราไม่เป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยสมมติว่าเราคือกระดาษใช่ปะ
ี
คำชมของเราคือ A4 ทั้งแผ่นเลยแต่ว่ามีอีจุดดำจุดเดียวอะที่แม่งด่ากูไม่หยุดอะ
สี่แผ่นแต่มี จุดเดียวอะ เราก็จะมองจุดนั้น อืม
เราก็จะสนใจมันอยู่ดีเพราะว่าอะไรเนี่ยมึงเพราะมันเด่นมากยังไงล่ะเธอคิดออกไหม
แค่จุดนั้นทุกคน จริง จริง มันคือแบบ
มันเป็นอย่างนั้นทุกคนคือมันเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วแบบ
เออ เราไม่รู้จะแก้ยังไงด้วย
เราว่าเราแบบ อาจจะคิดว่าแบบพอเราโตมาสักพักนึงอะเราอาจจะเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่าถ้าแบบน้องๆหนูๆแบบ
อืม ที่เพิ่งโดนอืม
เพิ่งเข้ามาในวงการเพิ่งติ่งเพิ่งอะไรอย่างนี้แบบทั้งตัวศิลปินทั้งตัวแฟนคลับเลยนะเราว่ามันยากมาก
ยากมาก
นี่พาคิดถึงคลิปน้องเจมีไนน์เลยอะ
โอ้โห
จริงคือเรารู้สึกว่าเนี่ย
ยังไม่ได้ไปตอบเมนต์เลยหลายคนเลย
มันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นช่วงชีวิตที่มันเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองว่า
มัน ใช่ ยังไงต่อ
หรอวะ กูพ่อแม่เลี้ยงมาอย่างดีไม่เคยมีใครมาต้องมาด่ากูหรือแบบมาจัดอะไรกับสิ่งที่กูจะตัดสินใจ
มาว่า จริง
หรืออะไรเลยแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าแบบ
มึงเป็นใคร อยู่ดีๆเข้ามา
เขาอยู่ตรงเนี้ยมันอย่างที่เราบอกอ่ะเขาอยู่ตรงนี้ก็จริงทุกคนอาจจะมองว่าแบบก็มึงแบบเป็นดาราไงมึงเป็นคนในสาธารณะกูมันแบบเก่งอย่างคีย์บอร์ดกูดาดาดาบดาดาดาแม่ง
ดาราไง เออ ไม่สนใจไง
ด่าแม่งเสร็จกูไม่ได้สนใจนี่กูก็ไปด่าคนอื่นนะกูเป็นโรคจิต
อืมด่าเสร็จก็ไปด่าเขาเลย เออเป็นอ๋อ
เสร็จคิดออกไหมแต่อย่าลืมว่าแบบอ้าวเขาก็มี
คนที่โดนไง
หัวใจเหมือนกันแล้วถ้าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับมึงวันนึงหรือเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวมึงหรืออะไร
อืม
มันไม่มีใครโอเค
จริง
แล้วด้วยวัยของมาเองก็เด็กมากเลยอะแบบมานั่งคิดก็แบบ
เด็กมาก มันไม่โอเคหรอก
หูแต่ซีนที่น่ารักคือซีนที่เขาจับมือกัน
วันนั้น จับมือกันประคองเหมือนประคองกันไป
เขาคือแบบเขารู้ว่าแบบเพื่อนเรากำลังแตกสลายแบบถึงที่สุดแล้วอะมึงการที่ต้องประคับประคองและพูดทุกอย่างออกมาแบบ
มาก
ผมเลิกกับเขาแล้ว
เออมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว
มันต้องเจ็บมาก
ทุกคน คือแค่เอาง่ายๆปกติพวกมึงเลิกกับแฟนพวกมึงก็ร้องไห้แทบตายอันนี้ต้องมานั่งเปล่าประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่ากูเลิกกับเขาแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ยมันโอ้โหแค่นี้
สงสารมากเลยอะ
จริงทุกวันนี้แค่อีโดนบอกเลิกแค่ครั้งเดียวก็ยังจำมาถึงทุกวันนี้ถ้าเป็นใครที่โดนบอกเลิกมานี่เชื่อว่าทุกคนจำหมดแหละทุกคน support ศิลปินที่เรารักกันเถอะ
มีตกใจ
อย่าไปซีเรียสกับมันให้มากทุกคน
ตกใจ ทุกคนเมื่อกี้คือ
เขามันจะมาไล่เราแหละ
แบบ
ทุกคนนั่นแหละ
กูกำลังอินอยู่อุ๊ยไฟพรึบขึ้นมาแม่งเหมือนใครปล่อยคิวไม่รู้
ปรึบ นั่นแหละทุกคน support เท่าที่ เรา
เราว่าเรายืมประโยคที่เราเคยพูดในคลิปเจมีไนน์มาพูดได้เลยอะคือถ้า
ไหว อืม
อยู่ตรงนี้แล้ว happy อันนี้พูดองค์รวมเลยนะ
อืม
แฟนคลับในเรื่องด้วยเหมือนแบบ
จริง
element ของคนที่มันร่วมลุ้นอยู่ว่าเขาจะแถลงว่าอะไรเลยอะ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเขายังเป็นคนที่ทำให้ you มีความสุขได้
เราก็อยู่
ตื่นมาทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเราอยาก support คนนี้คนนี้เขาคนนี้ยังแบบมีผลเอฟเฟกต์กับชีวิตเราส่งเสริมให้เราแบบมีแรงใจในการทำงานอะไรแล้วแต่
ไอเพจกับชีวิตเรา ในการทำงานอะไรต่างๆ
ก็ support ไปเลยเท่าที่เราไหวในวงเล็บว่าเท่าที่เราไหวและไม่ลำบากตัวเองแต่ถ้าในวันหนึ่งเรารู้สึกว่าคนคนนี้เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ตอบโจทย์แหละเขามีความคิดความอ่านแบบหลายๆเรื่องที่ไม่ตรงกันเขามีทัศนคติหลายๆเรื่องที่ไม่ตรงกันเขามีแฟนเขา
ก็ support จ้า เท่าที่เราไหว อืม มันไม่ใช่ละ ใช่ เขาไม่สนใจงานไม่อะไรแบบบุ้ย
หรือแบบอะไรก็ตามแต่หรือว่าแบบเราเคย ตั้งกรอบให้เขาแบบนี้แล้วเขาพลิกไปอีกแบบห่นึ่งแบบ
เขาแค่นี้แล้วเขาไม่ใช
กลัวไม่ใช่ละ
เออไม่ใช่ก็แค่ถอยไปติดตามคนอื่น
เราแค่ถอยออกมาเธอ ประโยคนี้ใช้ได้ในทุกอย่างเลยนะ
จริง
คือเราแค่ถอยออกมาเราไม่จำเป็นที่จะต้องจากแฟนคลับกลายไปเป็นซาแซงหรือกลายไปเป็นศัตรูกลายไปเป็น
จริง ตู
อะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันแบบมัน
อืม จริง
สิ่งที่มันน่ากลัวกับศิลปินมากที่สุดอะคือแฟนคลับที่กลายมาเป็นซาแซง
กับที่เป็นศัตรู เพราะเขาจะรู้เรื่องที่
ใช่คนที่เคยรักเขามากๆแต่ว่าแบบ เสียใจมากๆแล้วแบบพลิกอย่างเงี้ย
คือมันไม่ควรเกิดขึ้นด้วยแหละทุกคนก็นั่นแหละยืนอยู่ในจุดที่
ในวงเล็บว่าถ้าศิลปินเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เออหนักหนัก
แต่ถ้าเฮี้ยก็คืออ๋อกูด่าอยู่แล้ว
ด่าได้นะคะ
กูคือหมาไปหลายคนนะ
ไม่ใช่ ไม่จริง
เมนกูตัวดีทั้งนั้นละ
ไม่ใช่ว่าให้มาพูดงี้เพื่อว่าโอ๊ยถ้าเขาทำผิดพวกพี่ก็จะปกป้องเขาเหรอคะไม่ผิดก็คือผิดแต่บางอย่างเขาก็ไม่ได้ผิดไงทุกคนก็อย่าไปตีค่าหรืออะไรเขาขนาดนั้น มองอยู่ในจุดที่มันแบบระยะ ที่มันพอจะมองเห็นภาพรวมหน่อยไม่ใช่เราเข้าไปอยู่เพื่อเราจะ support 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 เขาผิดเขาผิดกูก็ปั้นน้ำเป็นถูก
จริงเรามีสิทธิ์เสียใจเรามีสิทธิ์เหมือนใบเฟิร์นอะทุกคนดูใบเฟิร์นเป็นตัวอย่าง
เออ จริงอีใบเฟิร์นเนี่ยคือเลิศทำถูกทุกอย่างเลยทุกคน
กูเสียใจตอบตรงๆก็คือใช่นิดนึง
คือใช่กูกลัวเขาไม่รักกูอันเนี้ยจริงทุกคนถูกมากแต่ถามอยาก support หรืออะไรไหมก็ยังอยาก support อยู่เหมือนเดิม
ถูก ใบเฟิร์นคือเก่งดูลองแบบลองคิดตัวเอง
ไม่ได้คิดว่าจะเลทแล้วก็หายไปเลยทุกคน
ถามว่าใบเฟิร์นถ้าจะไม่ sub ต่อใบเฟิร์นผิดอะไรคำตอบคือไม่ผิด
ไม่ผิดก็แค่ปิดช่องก็กูปั้นช่องกูมาขนาดนี้
จริง
กูปั้น
คำตอบคือไม่ผิด
เพจกูมาจริงทุกคน
ใช่เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกไง
ใช่จ้า
ทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะ react กับเรื่องนี้ยังไง
ถูก
โอเคก็ support ไม่โอเคก็ถอยออกกูว่าแค่นี้นะ
ใช่ แค่นี้นี่แหละคำนี้แหละที่แบบ
ขออนุญาต
แค่นี้พอขออนุญาตทุกคนฝากไว้ด้วยจ้าฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอแห้ง
Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคร
ครับ มาให้กำลังใจทุกตัวละครไปด้วัยกันนะทุกคน
บ แล้วเจอกันใหม่นะครับเหลืออีก 3 EP สุดท้ายแล้ว
หน่อยเวอร์